ขอบคุณมากเลยนะคะ
ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ครั้งหน้าจะเป็นวันอังคารนะคะที่จะ
ได้ค่ะ อืม
ชุดเดี๋ยวพี่จะไปแก้ให้ใหม่นะคะ
ได้ค่ะ แล้วก็ถ้ามีอะไรยังไงเนี่ยติดต่อมานะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ กลับแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
เจอกัน
ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันค่ะ
รักกันรักกันไปค่ะทำงานค่ะคุณ
สวัสดีเสร็จงานพอดีเลย
เหนื่อยไหม
นิดหน่อยไม่มากหรอก
เออนี่หญิงมีของจะให้ แบบบ้านของเธอ ผมเขียนให้เสร็จแล้วนะ
สวยเนาะ
ขอบคุณมากนะเอิร์กฉันมองนายผิดไปจริงๆอ่ะ
ชอบปะล่ะ
เออแล้วเราจะทำอะไรกันต่ออะ
อ๋อ นัดพี่ท็อปไว้ เดี๋ยวพี่ท็อปจัดการให้
อืม
มาพอดีเลยพี่ท็อป สวัสดีครับพี่ท็อป
สวัสดีค่ะ
เป็นไงวันนี้เอาแบบมาหรือเปล่า
นี่ค่ะพี่แบบ
โอเคเดี๋ยวพี่เช็คแป๊บหนึ่งนะ โอเคครบเรียบร้อย
แล้วหญิงต้องทำยังไงต่อคะ
อ๋อ ก็ง่ายๆมันจะมีอยู่ ห้า ขั้นตอนนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราแบบเนี่ยไปยื่นเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็สองเนี่ยเขาจะเสนอราคากลับมาให้เรานะ แล้วก็สามเนี่ยเราก็สั่งซื้อสินค้านะครับสี่เดี๋ยวเขาจะเข้าไปตรวจหน้างานให้ แล้วก็ห้าเนี่ยก็คือติดตั้งได้เลย โอเค แค่นี้เองไปงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลย
สวัสดีครับ
ขั้นตอนแรกก็คือเดี๋ยวจะยื่นแบบให้กับเจ้าหน้าที่นะครับครบไหม
โอเค เรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวทางเราเนี่ยจะแจ้งราคากลับไปให้ภายใน สาม วันนะครับ เพราะว่าเราต้องนำแบบที่เนี่ยไปคำนวณด้วยโปรแกรมทางวิศวกรรมก่อนครับ
แล้วหญิงต้องจ่ายอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
อ๋อไม่ต้องแล้วครับ เป็นราคาเบ็ดเสร็จที่รวมติดตั้งแล้ว
แล้วอย่างนี้ยังต้องเตรียมอะไรอีกไหมคะ
ไม่ต้องแล้วครับ วางใจได้เลยครับ เรื่องโครงหลังคาปล่อยเป็นหน้าที่ของเราครับ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
อ๋อ สวัสดีครับคุณหญิง
บ้านหนูเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วครับคุณหญิง เนื่องจากเป็นโครงหลังคาสำเร็จรูปเนี่ยทำให้ผมทำงานได้สบายมากขึ้น เพราะว่าผมเนี่ยไม่ต้องทำการทาสีแล้วก็มาตัดเหล็กที่หน้างาน เมื่อมาถึงหน้างานเนี่ยทำให้ติดตั้งได้สะดวกและรวดเร็วมากขึ้นครับ
ผมว่าหญิงเตรียมตัวไปซื้อของแต่งบ้านรอเลยดีกว่า
เออ ไปกันเลยป้าหญิง
โอเค งั้นพวกเราขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อะถือว่าเป็นการขอบใจนายที่มาช่วยฉันทำให้ฉันประหยัดค่าใช้จ่ายไปตั้งเยอะแน่ขอบคุณนะเอิร์ธ
ไม่เป็นไร แค่นี้สบายมากเลยนะ เพราะจริงๆแล้วอ่ะฉันก็เต็มใจจะช่วยเธออยู่แล้ว
อืม งั้นก็แสดงว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยจบลงด้วยดี งั้นก็ เรามาชอน
อะเดี๋ยวแต่พักเนี้ยฉันต้องขออยู่กับเธอก่อนนะชัญญา
ได้ค่ะคุณเพื่อน
สนุกกันมากใช่ไหมเนี่ย
เย้
อืมอย่างนั้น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 มามาชนดีกว่า
ชนให้กับบ้านหลังใหม่ของหญิง และก็แดนมิตรภาพใหม่ เย
เย้
้ เลิกลงเลย นี่นี่อะฉันแจกแจกแจกช้อนแจกส้อม
มานี่ เริ่ม
อ่ะฉันกินไหมโอ้
กินไหม
กินดีไหมอ่ะ
น่ากินเนาะ เออนั่นก็น่ากินนะเนี่ยฉันจะกิน
หันให้ฉัน
ทีนี้ฉันจะกินนี่ฉันกินมะเขือเทศ
ชิ้นชิ้นนี้เหมือนมากเหมือนมากอันเนี้ย